ที่เชียงใหม่เองเนี่ยถึงแม้ว่าค่าฝุ่นจะลดลงไปเยอะนะฮะแต่ว่าไฟป่าก็ยังเกิดต่อเนื่องแล้วก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ที่เขาไม่ได้หยุดสงกรานต์กันก็ต้องไปคอยคุมไฟป่าเนี่ยนะฮะเช้าวันนี้ครับตรวจพบไฟป่าในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มขึ้นอีกห้าจุดเป็นจุดใหม่สี่จุดนะครับพบในบ้านมูเซอร์ขุนงายตำบลเมืองงายสามจุดและบ้านยางแม่งุมตำบลเมืองคองอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับอำเภอแม่แตงครับกำลังพลของกองพันทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดกรมทหารปืนใหญ่ที่สี่ครับรวมกับเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าเชียงดาวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวกระจายกำลังช่วยกันดับไฟที่ได้รับแจ้งมาทุกจุดเลยนะครับขณะเดียวกันหน่วยยังได้จัดกำลังพลสนับสนุนช่างเครื่องในการรับส่งการขึ้นลงแล้วก็เติมน้ำมันให้กับเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพย์สองลำนะครับที่ส่งน้ำมาช่วยบินโปรยน้ำเพื่อลดความรุนแรงของเชื้อไฟในพื้นที่ดอยนางนะครับบริเวณบ้านนาลาวหมู่สิบตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวซึ่งจุดนั้นเนี่ยอยู่บนหน้าผาสูงนะครับและมีไฟไหม้ลุกลามเข้าสู่วันที่สี่และยังไม่สามารถดับได้ทั้งหมดครับหลังจากเมื่อวานนะครับต้องระดมเฮลิคอปเตอร์หกลำเข้าไปช่วยกันดับไฟคงเหลือเพียงหนึ่งจุดที่คาดว่าวันนี้น่าจะคุมได้นะครับ